สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid นะครับ ชุด 3 kW ครับ ที่บ้านคุณนุ๊กครับ ที่แม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 1,000 บาทนะครับเพราะว่าวันนี้เราติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์580 วัตต์วันนี้ติด 4 แผงนะครับ นี่ครับชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ 1,000 บาทครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทครับ นี่ครับ บนหลังคาเมทัลชีทครับต้องทำแผ่นไม้ขึ้นมาวางก่อนนะครับเสร็จแล้ว ก็จะทำการติดตั้งนะครับตัว L feed ครับ วันนี้หลังคาค่อนข้างจะเรียบนะครับ เราต้องยกระดับของแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาหน่อยนะครับ เราจะใช้ L feed 18 เซนนะครับ กับ L feed 8 เซนครับ ในการยกระดับแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมานะครับตัวนี้ครับ L feed ครับ 18 เซนนะครับ นี่ครับตัวนี้ L feed 8 เซนนะครับตัวนี้ 18 เซนนะครับ นี่ครับยกระดับแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาหน่อยนะครับข้างหลังก็จะสูงครับข้างหน้าก็จะต่ำครับ เพื่อที่จะรับแสงนะครับ แล้วก็ เวลาฝนตกครับน้ำจะได้ไม่ขังบนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนแรกครับเราต้องนำน็อตตัวเดิมครับจากหลังคานะครับ เอาออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็จะนำน็อต ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวขั้นตอนการยึด L feed บนหลังคาเมทัลชีทนะครับเราต้องใส่ PU ก่อนครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ครับขั้นตอนก่อนที่จะยึดตัว L feed ลงไปครับเราต้องใส่ PU ครับ นี่ครับ ทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับใส่ PU ครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะยึดตัว L feed ลงไปครับ นี่ครับ L feed ครับ18 เซนครับอยู่ข้างหลังครับมียางรองนะครับ1ชั้นครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็จะแน่นหนาครับแบบนี้ครับ ข้างหลังก็จะสูงครับ โอเคครับแน่นหนาครับ
ได้ปะ
นี่ครับ นี่ทุกตำแหน่งครับ จะมี PU ครับยางรองครับนี่ครับหัวน็อตครับ รับรองครับไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับตรงนี้ครับ นี่ครับใส่ PU ครับ นี่ครับ นี่ครับข้างหน้าครับ L feet 8 เซนครับนี่ครับ PU ครับยางรองครับแล้วก็หัวน็อตครับ แน่นหนาครับข้างหลังก็จะสูงครับข้างหน้าต่ำครับนี่ครับ นี่ครับ ทุกตำแหน่งครับเช็คชัวร์ 100% ครับ แน่นหนาครับ นี่ครับ
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
นี่ครับขั้นตอนการติดตั้ง L feed ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการยึดรางเรียวครับ นี่ครับยึดรางเรียวเข้ากับตัว L feed ที่เรายึดไว้นะครับ นี่ครับยึดรางเดียวครับ แน่นหนาครับรางเดียวครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการยึดรางเดียวนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับทำการยึดรางเดียวครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ข้างบนครับก็จะสูงหน่อยครับข้างล่างจะระดับลงมาแบบนี้ครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดรางเดียวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตั้งบล็อก ไว้นะครับ นี่ครับสุดปลายแผ่นครับ นี่ครับแล้วก็จะทิ้งสายลงมาเพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้ากับสาย PV ที่เราใช้ครับเดิน สายโซลาร์เซลล์ลงไปข้างล่างนะครับ นะครับตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ สาย PV ครับวันนี้ติดตั้ง1 string ครับ ตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับสาย PV ที่เราใช้ครับวันนี้สาย PV นะครับเบอร์4 square mil ครับสีแดงสีดำนะครับ2เส้นครับสายเส้นนี้นะครับสายกาวครับนี่ครับ สายทองแดงครับผม นี่ครับ สาย PV ชุดนี้นะครับทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์นะครับเนี่ยตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
ไอคิว ครับตอนนี้ครับเราเดินสายเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเข้าหัว MC4 นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเราต้องทำการเข้าหัว MC4 เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับใส่พินครับ เสร็จแล้วก็ย้ำเข้าไปให้แน่นครับ นี่ครับย้ำหัวครับนี่ครับต้องแน่นหนาแบบนี้ครับ ครีมย้ำต้องได้มาตรฐานครับเสร็จแล้วก็ใส่ MC4 เข้าไปครับเนี่ยเสร็จแล้ว ทดสอบครับในการดึงครับเนี่ยไม่ออกครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับ นี่ครับฝั่งขั้วบวกครับเป็นตัวเมียครับนี่ครับตัวเมียจะไม่มีเดือยครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ขั้วลบครับ ครับฝั่งขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้ครับนี่ครับ เช็คชัวร์ครับย้ำให้แน่นหนาครับ ใส่หัว MC4 เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ เสร็จแล้วเช็คครับ นี่ครับลองดึงครับดึงไม่ออกครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ นี่ครับ ล็อกท้ายให้แน่นครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว MC4 นะครับฝั่งนี้ขั้วลบครับนี่ครับตัวผู้ครับมีเดือยครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบนะครับจะเป็นตัวเมียนะครับจะเสียบเข้ากันได้พอดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว MC4 ครับเดินสายครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ใจจะปอแหลหมดแล้วเนาะ
ขั้นตอนนี้ครับ กำลังจะทำการติดตั้งขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผง580วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ Bifacial นะครับ ก่อนขึ้นติดตั้งแผงนะครับวัดแรงดันจะได้อยู่ที่ 40-50 โวลต์นะครับตอนนี้ได้ 47 โวลต์นะครับ นี่ครับเช็คชัวร์ 100% ครับก่อนขึ้นทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ติดตั้งทั้ง4แผงครับ ก็วัดทั้ง4แผงเลยนะครับ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงที่1ครับมาแล้วครับ
แต่ไปน้อยกันให้ทำไมเนี่ย แน่นอน ไก่วะ
ครับแผงที่1ครับ นี่ครับเราใช้ตัว N-clamp ครับในการยึดจับนะครับ ยึดจบนะครับแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ตัว N-clamp ครับนี่ครับจะไว้ใส่ขอบแผงครับ
ไหลลงไอ้เหี้ย
นี่ครับใส่แผ่นแรกครับ ตัวยึดจบนะครับ ยึดแผ่นแรกครับ
ฮะ เอา เอา เอา
นี่ครับแผ่นแรกครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับ ต่อนุกลมกันนะครับวันนี้4แผงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราใช้ cable tie ครับรัดตรงช่วงต่อหัว MC4 ครับ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับเพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับชุดหัว MC4 จะไม่โดนแดดโดนฝนครับแล้วก็จะไม่แตะบนหลังคานะครับ ช่วงต่อระหว่างแผงครับ นี่ครับตัว mid clamp ครับตัวยึดระหว่างแผงครับ ครับ แผ่นนี้แผ่นที่2ครับ เดี๋ยวต้องใช้ตัวยึดระหว่างแผงครับ ตัว mid clamp ครับ นี่ครับ อุปกรณ์ mounting ครับ PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับตรงนี้ครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ จะสื่อถึงกันนะครับไม่ต้องใช้เพจวางนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ปูนะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ2แผงครับ
อะไร
นี่ครับเราใช้เชือกเอ็นนะครับในการเล็งระยะนะครับแนวแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้ตรงกันครับ แผ่นที่3ครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผ่นครับเราก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนครับ ช่วงต่อระหว่างแผงครับก็ ต่อนุกรมกันครับ ล็อก cable tie ครับช่วงต่อระหว่างแผงก็ใส่ตัว mid clamp ครับยึดล็อกระหว่างแผงนะครับ มาแล้วครับแผ่นที่4ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ
ตรงเส้นนี้เลยแหละ
นี่ครับทุกแผ่นครับเราเล็งระยะครับเล็งแนวให้ตรงครับ
กุ้งเอาลุ่มลง
ลุ่มลงอ่ะ เอา
ไม่
ลงอ่ะ เอา
ไม่
เอา
ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครบแล้วนะครับ4แผงครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการยึดสายกาวนะครับ นี่ครับตัวล็อกกาวครับ นี่ครับจะเอามายึด ตรง ช่วงรางครับ ให้สื่อถึงกันนะครับชุดนี้จะมีชุดสายกาวนะครับ นี่ครับ ตัวยึดสายกาวครับจะมีหมุดเล็กๆครับไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับตัว mid clamp ก็ end clamp ก็จะมี หมุดเอาไว้ยึดลงที่ขอบรางครับตรงนี้ยึดขอบแผงครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับ นี่ครับเราจะ ใส่ชุดสายกาวครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงสายดินไปเลยนะครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ นี่ครับ นี่ครับก่อนที่จะยึดลงไปครับเราต้อง รูดสายให้ตรงครับเสร็จแล้วปอกให้เห็นสายทองแดงนะครับ ครับปอกให้เห็นสายทองแดงครับเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปครับ นี่ครับล็อกให้แน่นครับ นี่ครับแน่นหนาครับ เรายึดสายกาวทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ครับ ตรงที่มีชุดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็รางนะครับ ชุดนี้จะสื่อ ถึง สายดินลงไปเลยนะครับ ตั้งแต่ชุดแผงหลังคาครับโครงหลังคาแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึด ชุดสายกาวนะครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราติดตั้งแผงแล้วนะครับ ตอนนี้แผ่นหลังคาครับ หลังคาไม่ได้ชีดครับองศาจะไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับเราต้องใส่ตัวคายน้ำครับ นี่ครับ เวลามีฝนตกลงมาครับ น้ำจะไหลลงมาครับจะมาขังอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราใส่ตัวคายน้ำนะครับน้ำก็จะไม่ขังตรงที่เซลล์ของแผงโซล่านะครับก็จะมาขังตรงนี้นิดหน่อยครับก็ไหลลงไปครับ เราใส่แผ่นละ2อันนะครับ เฉพาะหลังคาที่ไม่ค่อยสูงชันนะครับ ก็จะใส่ตัวคายน้ำครับ เพื่อป้องกันน้ำขังนะครับที่แผงโซลาร์เซลล์ครับแต่ถ้าบ้านไหน หลังคาสูงชันก็ไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าน้ำจะไม่ขังนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคาครับงานบนหลังคาเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์ในห้องควบคุมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เป็นแนวเดินท่อนะครับ ที่เราเดิน จากใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับใส่เฟกเหล็กกันน้ำครับ นี่ครับตามมาตรฐานการไฟฟ้าครับ แล้วก็ เจาะทะลุเดินลงไปนะครับ ข้างล่างครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็เดินเป็นเฟกเหล็กกันน้ำลงไปนะครับนี่ครับเดินลงมาครับ เข้าไปที่ห้องควบคุมครับ ข้างล่างก็ใช้เป็นท่อ EMT นะครับ ตั้ง junction ไว้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยสวยงามครับ ได้มาตรฐานการไฟฟ้าครับนี่ครับ เราจะเดินลงมาที่ห้องควบคุมนะครับนี่ครับตอนนี้กำลังทำการติดตั้งนะครับ ชุดควบคุมครับ ตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ เดินมาจากบนหลังคานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เดินสายลงมาครับ เชื่อมต่อกับตัวอินเวอร์เตอร์ครับ 3.3 kW ครับ ตรงนี้เป็นตู้ combiner ครับ ตัวนี้เบรกเกอร์ DC ครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฟิวส์ DC นะครับ นี่ครับ ตัวสีเทานะครับ ตัวสีส้มๆนี่ เกิดกันฟ้า DC นะครับ ชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO ครับ กันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับเกิดกันฟ้า AC ครับ ชุดนี้ป้องกันไฟฟ้าครับ ชุด AC ครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ไฟในบ้านลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น CT กันย้อนครับ กันไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าครับ ชุดนี้นะครับ ผลิตเท่าที่ใช้งานนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้งครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ ติดตั้งระบบ on grid ชุด 3.3 kW ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 1,000 บาทนะครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านคุณนุ๊กครับแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณคุณนุ๊กครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับ เราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณคุณนุ๊กครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ ขอบคุณมากครับ